ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบคนไทยอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี ใช้กัญชาที่ไม่ใช่ทางการแพทย์ จำนวน หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น คน เพิ่มขึ้น สอง เท่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังกระทรวงสาธารณสุข เปิดให้ใช้บางส่วนของกัญชา และเริ่มมีร้านค้าขายกัญชาเป็นเรื่องปกติ ตัวผลิตภัณฑ์ของกัญชาที่ดูไม่เป็นอันตรายจากภาพลักษณ์เดิม เมื่อลงพื้นที่ตรวจสอบ พบบางกรณีมีค่า ที เอช ซี ซึ่งเป็นสารที่ออกฤทธิ์ทางประสาทเกินมาตรฐานที่กำหนดไว้
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเรื่องที่มีการพูดกันถึงในระดับชาติอยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องกัญชาเสรี ซึ่งมีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกัญชาให้พี่น้องได้รับฟังครับ ก่อนหน้านี้กัญชาถือว่าเป็นยาเสพติดที่ร้ายแรงประเภทที่ห้าใครปลูกครอบครองใช้จำหน่ายจ่ายแจกหรือซื้อขายเป็นผู้ที่มีความผิดตามกฎหมายยาเสพติดประเภทที่ห้าซึ่งเป็นกลุ่มของยาเสพติดที่เป็นสมุนไพรนี้ที่สำคัญมีอยู่ห้าตัวคือ หนึ่ง กัญชา สอง กัญชง สาม ใบกระท่อม สี่ เห็ดขี้ควายและ ห้า ฝิ่น กัญชาเป็นพืชล้มลุกที่มีทั้งตัวผู้และตัวเมียเมื่อมันผสมพันธุ์กันก็จะเกิดเมล็ดเกิดขึ้นเมื่อเมล็ดตกลงดินมันก็จะมีรากงอกออกมากลายเป็นลำต้นใบและช่อดอก ในกัญชามีสารที่สำคัญต่อจิตประสาทอยู่สองตัวคือ ที เอช ซี และ ซี บี ดี สารสองตัวนี้มีอยู่มากที่ช่อดอกของกัญชาโดยเฉพาะดอกตัวเมียสารตัวนี้จะออกฤทธิ์มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสัดส่วนระหว่าง ที เอช ซี กับ ซี บี ดี ยิ่ง ที เอช ซี มากฤทธิ์ของต่อจิตประสาทก็จะยิ่งมากถ้าสารนี้โดนความร้อนฤทธิ์มันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น ต้นกัญชาเป็นพืชที่ปลูกไม่ง่ายเพราะมันสามารถถูกพวกจุลินทรีย์หรือเชื้อราเนี่ยกินได้ง่ายเพราะฉะนั้นการปลูกจำเป็นจะต้องใช้ยาฆ่าแมลงและนอกจากนี้แล้วเนี่ยต้นกัญชาเองเนี่ยมันก็จะดูดธาตุโลหะหนักโดยเฉพาะพวกแคดเมียมเนี่ยเอาไว้ในตัวมันทำให้ต้นกัญชาอาจจะเกิดโทษได้ถ้าได้รับการปลูกที่ไม่ได้มาตรฐานถูกต้อง การใช้กัญชาอาจจะใช้ได้ในสองรูปแบบ รูปแบบหนึ่งคืออยู่ในรูปของสมุนไพร ซึ่งอาจจะเอามันไปตากแห้งหรือว่าสดใส่น้ำต้มดื่ม ตากแห้งก็เอาไปม้วน แล้วก็เอาไปสูดหรือว่าไปสูบ กับอีกรูปแบบหนึ่งคือเอาสารสกัดของต้นกัญชา เอามาทำให้มันเป็นเป็นก้อนที่เรียกว่าเรซิน หรือเอามาทำเป็นน้ำมันที่ว่าน้ำมันกัญชา หรือเอามาบรรจุอยู่ในแคปซูลเอาไว้กิน เพราะฉะนั้นมันสามารถจะเข้าในร่างกายได้สองทาง คือทางเดินหายใจโดยการสูบหรือการสูดเข้าไป และในทางการกินโดยการหยอดเข้าไปใต้ลิ้น หรือการกินเข้าไปในทางเดินอาหาร ในกัญชามีสารที่มีผลต่อจิตประสาทคือ ที เอช ซี กับ ซี บี ดี สารสองตัวนี้มีผลต่อการกระตุ้นประสาท กดประสาท แล้วก็ทำให้ประสาทหลอนได้ ถ้าในจำนวนน้อยๆ ในกรณีที่กระตุ้นประสาทจะทำให้จิตใจมีร่าเริงแจ่มใส หัวเราะมีความสนุกสนาน มีพละกำลัง มีความหวังเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าขนาดเพิ่มมากขึ้น จากการกระตุ้นประสาทกระตุ้นมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดความวิตกกังวล กระวนกระวาย สับสน คลุ้มคลั่ง หรือบางทีอาจจะชักแล้วก็หมดสติไปเลย เพราะฉะนั้นฤทธิ์ต่อจิตประสาทเนี่ยถ้าใช้ขนาดน้อยมีประโยชน์ แต่ถ้าขนาดมันมากก็จะเกิดโทษเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นประโยชน์ของกัญชาจึงมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งคือในแง่ของการบันเทิงถ้าใช้ในขนาดน้อย กับอีกส่วนหนึ่งก็คือในแง่ของประโยชน์ทางด้านการแพทย์ ซึ่งก็มีอยู่หกโรค ก็คืออันที่หนึ่ง โรคชักในเด็กที่ยาแผนปัจจุบันไม่สามารถจะควบคุมอาการได้ โรคกล้ามเนื้อหดเกร็งในโรคปลอกประสาทอักเสบ ซึ่งยาแผนปัจจุบันไม่สามารถจะ ควบคุมอาการได้ โรคคลื่นไส้อาเจียนที่เกิดจากยาเคมีรักษามะเร็ง ซึ่งยาแผนปัจจุบันไม่สามารถจะควบคุมได้ โรคปวดปลายประสาท ซึ่งยาแผนปัจจุบันไม่สามารถจะควบคุมได้ โรคมะเร็งระยะสุดท้าย โรคเอดส์ระยะสุดท้าย ซึ่งหกอันเนี้ย เป็นข้อบ่งชี้ที่ได้พิสูจน์แล้วว่าทางด้านการแพทย์ที่ควรจะเอามาใช้ในคนไข้หกอย่างนี้ และก็มีโรคที่กำลังอยู่ในระหว่างการทดลองอีก ก็คือโรคอัลไซเมอร์ โรคพาร์กินสัน โรคจิตประสาท โรคติดยาเสพติด โรคมะเร็ง โรคหืดหอบ แล้วก็โรคต้อกระจก อันนี้กำลังอยู่ในระหว่างการทดลอง อันตรายของการที่เปิดกัญชาเสรี อันที่หนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่ากัญชาเป็นยาเสพติด อันที่สองเนี่ยความไวของ สารกระตุ้นจิตประสาทในแต่ละคนเนี่ยความไวไม่เท่ากัน อันที่สามเนี่ยต้นกัญชาแต่ละพันธุ์ก็มีสัดส่วนของสารที่มีผลต่อจิตประสาทเนี่ยไม่เท่ากัน อันที่สี่เนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนของยาฆ่าแมลง อันที่ห้าเนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์และเชื้อราในในพืช อันที่หกเนี่ยมีการปนเปื้อนของโลหะหนัก อันที่เจ็ดเนี่ยเนื่องจากว่ากัญชาสามารถจะใช้เสรีได้มันก็เลยมีกัญชาปนอยู่ตามพวกอาหารและเครื่องดื่มมากมาย อันที่แปดเนี่ยทำให้กัญชาเนี่ยสามารถจะตกไปอยู่ในคนที่เปราะบางได้ คือพวกคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี คนท้องหรือว่าคนที่ให้นมลูก เพราะฉะนั้นสรุปกัญชาควรจะเป็นยาที่ใช้เพื่อการแพทย์ ไม่ควรจะใช้สำหรับความบันเทิง เพราะว่าเราไม่สามารถจะควบคุมปริมาณการใช้ได้ เมื่อเราเปิดให้มันเสรี อันที่สองนี่ก็คือควรจะใช้ด้วยผู้ที่มีความรู้หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ อันที่สามก็คือควรจะใช้กัญชาก็ต่อเมื่อยาแผนปัจจุบันใช้ไม่ได้ผลแล้ว อันที่สี่การใช้กัญชาควรจะดูว่ากัญชานั้นมาจากแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน และก็ควรจะระบุส่วนประกอบของสารที่กระตุ้นต่อจิตประสาทในสัดส่วนที่แน่นอน และอันที่ห้าก็คือก่อนที่จะเปิดให้เสรี ควรจะต้องออกข้อกำหนดหรือกฎหมายที่ควบคุมการใช้สำหรับป้องกันไม่ให้คนที่เปราะบางเข้าถึงยาพวกนี้ แล้วก็ทำให้การใช้ไม่เกิดเป็นพิษมากเกินไป ในความเห็นของผมเนี่ยผมว่าการที่กัญชาเสรีในช่วงเวลานี้ยังเป็นเวลาที่ไม่เหมาะสม เพราะว่าเรายังขาดมาตรการในการควบคุมการใช้และการจำหน่ายอย่างไม่เพียงพอทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้กัญชาในขนาดที่สูงโดยทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับบุหรี่กับเหล้าเนี่ยทั้งทั้งที่กัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดที่ร้ายแรงมากกว่า แต่บุหรี่กับเหล้าเนี่ยกลับมีมาตรการในการที่จะควบคุมโดยการไม่ให้โฆษณา ไม่ให้ส่งเสริมการขาย และมีข้อจำกัดต่างๆมากมายในการที่จะใช้ แต่สำหรับกัญชาเองเนี่ยใครๆก็เข้าถึงได้ ใครๆก็สามารถที่จะใช้มันได้ ทำให้มันมีโอกาสที่จะได้รับกัญชาขนาดที่สูงจนกระทั่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพ พี่น้องครับ ร่างกายเราเป็นวิหารของพระเจ้า พระองค์ไม่อยากให้วิหารของพระองค์ต้องแปดเปื้อนด้วยสิ่งเสพติด แม้แต่เหล้าบุหรี่ พระองค์ยังไม่ต้องการให้เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว แล้วกัญชาซึ่งเป็นสิ่งเสพติดที่ร้ายแรงมากกว่า พระองค์คงไม่ปรารถนาให้เราทำให้พระวิหารของพระองค์ต้องเสื่อมเสีย ขอพระเจ้าประทานความเข้าใจในพิษภัยของกัญชา และพระองค์ประทานพละกำลังให้กับพี่น้องเพื่อดำเนินชีวิตเพื่อถวาย เกียรติกับพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ